สวัสดีค่ะ Welcome to PARADEE FARM นะคะ วันนี้อากาศดีมาก วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาวัดต้นไม้นะคะ เพื่อขายคาร์บอนเครดิตนะคะ เราจะมานับจำนวนต้นไม้ในสวนของเราว่ามีกี่ต้น นี่ค่ะ หลักเกณฑ์ของต้นไม้ที่สามารถเข้าร่วมขายคาร์บอนเครดิตได้นะคะหนึ่งเลยนะคะ ต้นไม้จะต้องมีเส้นรอบวงไม่น้อยกว่า 15 เซนนะคะ ไม่น้อยกว่า 15 เซน อันนี้คือท่อ PVC นะคะ ที่เราเหลือใช้ในสวนมันเป็นท่อ 1 นิ้วครึ่งนะคะ เส้นรอบวงที่เราวัดแล้วก็อยู่ประมาณ 15 เซนนิดๆค่ะ ไม่ถึง 16 นะคะ 15 เซนนิดๆ ท่อนิ้วครึ่ง แล้วก็ความสูงที่ 130 เซนติเมตรนะคะ นี่ค่ะ เราจะเอามาเทียบและวัดกับต้นไม้ของเรานะคะ อันนี้คือต้นยางนาที่เราปลูกไว้แล้วมีอายุ 6 ปีนะคะ ต้นยางนาต้นนี้ นี่ค่ะ ระดับความสูงที่เมตร 30 เซนติเมตรนะคะ ก็ระดับนี้นะคะ เท่าอกเรา นี่ค่ะ เท่าหน้าอกเรา ต้นนี้ได้ไซส์ได้ขนาดแล้วนะคะ เรานับต้นที่ 1 เราให้รหัสมันที่รหัส 0001 ต้นยางนานะคะ แต่เราก็มาจดบันทึกไว้นะคะ ต้นที่ 1 0001 ต้นยางนา ต้นนี้ก็จะอยู่ถนนตรงกลางของฟาร์มขวามือนะคะ นี่ค่ะ เราจะนับแค่ฝั่งเดียวไม่งั้นเราหลงนะคะ